สรุปผลการดำเนินงานสกร.อำเภอวังเหนือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรอาชีพระยะสั้นจำนวน สี่สิบ หลักสูตร หลักสูตรน้ำสมุนไพรมะตูม ห้า ชั่วโมง หมูปิ้งอารมณ์ดี สาม ชั่วโมง การตัดเย็บผ้าปูโต๊ะ สิบ ชั่วโมง การแปรรูปสมุนไพรไก่ดุกดำคลายเส้น ยี่สิบ ชั่วโมง การแปรรูปผลิตภัณฑ์น้ำพริก ห้า ชั่วโมง ผลิตภัณฑ์จากหวายเทียม ยี่สิบ ชั่วโมง การทำข้าวหลามวังเหนือ ยี่สิบ ชั่วโมง หมูปิ้งอารมณ์ดี ห้า ชั่วโมง การตัดเย็บผ้าปูโต๊ะ สิบ ชั่วโมง การทำแคบหมู ยี่สิบ ชั่วโมง การทำไม้กวาดทางมะพร้าว สิบ ชั่วโมง การทำแหนมย่างสมุนไพร สาม ชั่วโมง การทำเปลจากห่วงถุงเท้า ยี่สิบ ชั่วโมง การตัดเย็บผ้าปูโต๊ะ สิบ ชั่วโมง การทำไม้กวาดดอกหญ้า ห้า ชั่วโมง การแปรรูปกล้วย ยี่สิบ ชั่วโมง การทำเครื่องดื่มน้ำผึ้งมะนาวโซดา สาม ชั่วโมง การทำไอศกรีมกะทิสด ห้า ชั่วโมง การตัดเย็บผ้าปูโต๊ะ สิบ ชั่วโมง การย้อมผ้าสีครั่ง ยี่สิบ ชั่วโมง ผ้าดอกลายตีนจก ยี่สิบ ชั่วโมง เฉาก๊วยนมสดคาราเมล สาม ชั่วโมง การทำแหนม สิบ ชั่วโมง การทำไม้กวาดทางมะพร้าว สิบ ชั่วโมง หลักสูตรผ้าพันคอคลั่งรัก ยี่สิบ ชั่วโมง การทำไอศกรีมโบราณ สาม ชั่วโมง การนวดแผนไทย สิบห้า ชั่วโมง ถังน้ำยาแอร์ ยี่สิบ ชั่วโมง การทำปลาหมึกย่างรสเด็ด สาม ชั่วโมง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน แปด หลักสูตร หลักสูตร ช่างทาสี สามสิบห้า ชั่วโมง ตำบลวังทรายคำ ช่างเชื่อมเบื้องต้น สามสิบห้า ชั่วโมง ตำบลวังแก้ว ช่างปูน สามสิบห้า ชั่วโมง ช่างทาสี สามสิบห้า ชั่วโมง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนจำนวน สี่ หลักสูตร โครงการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทุกช่วงวัยตำบลวังทรายคำ โครงการการเรียนรู้วิถีคนปงถ้ำปงทองตำบลวังทอง หลักสูตรชุมชนยั่งยืนตามวิถีคนเมืองล้านนาตำบลทุ่งหัว โครงการชุมชนแห่งการเรียนรู้ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้บ้านศพลืนตำบลร่องเคาะ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตจำนวน สี่ หลักสูตร โครงการอบรมทักษะชีวิตในการป้องกันภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบใหม่ตำบลวังเหนือ โครงการออกกำลังกายสบายชีวีตำบลวังซ้าย โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุตำบลวังแก้ว โครงการพัฒนาทักษะชีวิตการออกกำลังกายเข้าจังหวะตำบลวังใต้ การศึกษาตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน สี่ หลักสูตร โครงการอบรมให้ความรู้สู่วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงตำบลวังซ้าย โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตำบลวังเหนือ โครงการอบรมการเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาน้อมนำสู่การปฏิบัติตำบลวังใต้โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบในชุมชนตำบลวังแก้วงานพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน หก โครงการ โครงการอบรมพัฒนาทักษะชีวิตการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการป้องกันหมอกควันไฟป่า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ซี ที ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกร.อำเภอวังเหนือ โครงการค่ายลูกเสือจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ เก้าถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกร.อำเภอวังเหนือ โครงการแข่งขันกีฬาดาวเหนือเกม สกรเกม ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลบ้านใหม่ โครงการค่ายวิชาการเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกร.อำเภอวังเหนือ โครงการแข่งขันกีฬาดาวเหนือเกม สกรเกม ลำปางเกม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปาง โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรดิจิทัลสำหรับประชาชนวันที่ สามถึงสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอวังเหนืองานการศึกษาตลอดชีวิตจำนวน ยี่สิบสี่ กิจกรรม กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ฝึกทักษะการทำการบูนหอมและผ้าขนหนูแปลงกาย กิจกรรมเวียนหนังสือสู่ชุมชน กิจกรรมมุมเด็กมุมสร้างสรรค์ กิจกรรมเปิดเทอมเติมกพช กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อการเรียนรู้สมุนไพรมะกรูดใบเตย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสุภาษิตพาเพลิน กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านนิทานหรรษาและบัตรคำน่ารู้ โครงการอ่านปันสุขส่งเสริมการอ่านในห้องสมุด กิจกรรมอ่านออนไลน์ วันครู โครงการคิดสร้างสรรค์เสริมสร้างการเรียนรู้เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเรียนรู้รายวันกับหนังสือพิมพ์ กิจกรรมทำพวงกุญแจผ้าสักหลาด กิจกรรมจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่านส่งเสริมการเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมเคลื่อนที่รักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ สกร.อำเภอวังเหนือได้ดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายจนประสบความสำเร็จและขอจบการนำเสนอ